แต่ก่อนตอนยังไม่ซื้อเครื่องมาทำกินเองก็คือจะกินแค่วันละหนึ่งแก้วเท่านั้น หรือบางวันก็อาจจะไม่ได้กินเลย แต่ตั้งแต่ที่ฉันซื้อตัดสินใจซื้อเครื่องมาทำกินเองนั้น ฉันล่อสองสามแก้วทุกวันเลยจ้า เบาหวานจ๋าอย่าเพิ่งเดินทางมาหาฉันนะ ฉันพยายามกินหวานน้อยอยู่จ้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะทุกคนแค่อยากจะบอกว่ามันคุ้มมากเลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อเครื่องมา ก็คือว่าช่วยเซฟประหยัดเงินเราได้เยอะมาก อันนี้ฉันซื้อชามาชงเองก็แค่ถุงละเจ็ดสิบบาทนะคะ แต่ชงไปไม่รู้กี่แก้วแล้วได้หลายแก้วมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างรสชาติและกลิ่นนั้นเข้มข้นมาก หอมมากจ้า แต่ว่าฉันก็ไปเห็นร้านน้ำหลายๆที่นะคะ เขาบอกว่าให้เราชงเบสชาไว้ก่อน แล้วก็แช่ตู้เย็นข้ามวัน แล้วถ้าเอามาชงกินใส่นมน้ำตาลหรือว่านมข้นนมจืดอีกทีนึงก็จะอร่อยมาก ฉันยังไม่ได้ลองทำเลย เห็นร้านเขาบอกมาแบบนั้น แก้วนี้ฉันก็ชงไว้สำหรับไปกินที่ตลาดนะจ๊ะ เพราะว่าที่บ้านของฉันไม่มีน้ำแข็งนะคะ ก็เลยก็ต้องเอามากินที่ตลาดมาเติมน้ำแข็งเอาที่ตลาดจ้ะ พอมาถึงตลาดแล้วเราก็ทำเช่นเดิมนะจ๊ะ ตั้งร้านจัดร้านวนไปจ้า วันนี้ก็มาถึงตลาดสามโมงจ้ะ ดีนะที่โรงเรียนเขาเข้าค่ายลูกเสือกันนะคะ เขาก็เลยเลิกช้าหน่อยค่ะ ก็เลยเปิดโอกาสให้ฉันได้เตรียมงานนะคะ ไม่งั้นวุ่นวายหัวหมุนอีกแน่ ถ้ามาสามโมงก็คือปกติถ้าโรงเรียนเปิดอยู่ก็คือว่าจะไม่ทันลูกค้าเลยค่ะ เพราะว่าฉันจะต้องเร่งรีบให้มันทันสามโมง ถ้าสามโมงครึ่งโรงเรียนปล่อยก็คือเด็กนักเรียนออกมาแล้วถ้ามันไม่ทันก็คือไม่ทันเลยจ้ะ พอตั้งร้านเสร็จเราก็มาเติมพลังด้วยพลังชาเขียวหน่อยนะคะ สดชื่น เติมพลังเสร็จแล้วเราก็เริ่มปั้นหน้าออกได้จ้า วันนี้ลูกค้าก็ตอบรับดีมากนะคะ ปั้นหน้าออกเรื่อยๆ ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆเลยจ้า วันนี้ก็คือฉันมาสายไม่สายก็ดูเลยค่ะ เพราะว่าขี่รถผ่านโรงเรียนลูก ลูกเลิกเรียนพอดีนะคะ ก็เลยได้รับลูกมาที่ตลาดด้วยเลยวันนี้ สายเสมอถ้าไม่สายไม่ใช่ฉันนะคะ คงสเต็ป ก็พยายามจะมาไวแล้วนะ แต่มันเร็วได้แค่นี้จริงๆค่ะวันนี้ เพราะว่าวันนี้เราเตรียมของเยอะด้วยค่ะ วันนี้แมคโครกว่าจะมาส่งก็ สิบเอ็ดโมงเที่ยงค่ะ กว่าจะทำกุ้งทำอะไรเสร็จก็ สายอีกแล้ว ฉันก็ว่าฉันทำเร็วแล้วนะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็คือตามทำตลอดเลยไม่ได้หยุด แต่สุดท้ายก็เสร็จสองโมง สองโมงกว่า สองโมงครึ่งหรือเปล่าจำไม่ได้ กว่าจะได้ออกมาเดินทางมาถึงตลาดก็สามโมงกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ ทุกคนว่าไหมคะ วันนี้ก็ตอบรับดีอีกแล้วค่ะ วันนี้เราขายหมดนะคะ ทั้งที่ปั้นมาแล้วก็ข้าวที่เตรียมมาก็คือหมดทุกอย่างนะคะ ขายไปก็ระแวงไปนะคะ เพราะฟ้าขู่เหลือเกินวันนี้ร้องบุมบัมบุมบัม นึกว่าจะตกทั้งลมทั้งฝน ร้องขู่ตลอดเวลา ไอ้ฉันก็รีบหัวหมุนเลย กลัวฝนจะตก สุดท้ายก็ทันนะคะ เสร็จก่อนฝนตกจ้า